เอาละค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน เดี๋ยวขอเข้าเกมกัน เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เราก็อยู่กับ Introvert Gaming นะคะ แล้วก็อยู่ในเกม Blade of God ค่ะ เกมอะไรสักอย่างอะ Soul Blade อะไรนี่แหละ ไหนดูสิ อันนี้ก็คือ OP นะคะ เปิดภาพมา โอ้ย นั่นอะไรอะ ยักษ์ไททันเนาะ คอลเซียม เทเรียม ทุกอย่างพังทลาย ค่อยๆแบบ วัฒนธรรมหรืออะไรก็ล่มสลายไปตามกาลเวลา โอ้โห บรรยายเป็นสารคดีเลย <laughs> แล้วก็ มีคนที่ยังเหลือรอดอยู่ในที่แห่งนี้นะคะ ขอพรกับพระเจ้า นี่เขาขอพร ขอให้พลังจงสถิตแห่งข้า ข้ายอมทุกอย่างแล้ว เขาก็กลายเป็นโคบอลต์ ไม่ใช่ มันเมืองอะไรเนี่ย ประเทศไหนเนี่ย ต่อสู้ มีฮีโร่เกิดขึ้นมากมาย มีโลกิด้วย ใช่เปล่า เราเป็นผู้กล้านะคะ เข้าไปสังหารมัน ให้สิ้นซาก มีปืนด้วย โอ้โห ปืนกล ก็มีปืนกลน่ะ เฮ้ย เอ้ย นี่นะ ฉันไม่ยอมหรอก เฮรา เอาละค่ะ ภาพก็ตัดมาที่เด็กน้อย ไหนดูสิ กำลังอ่านนิทานอยู่เลย โอ้โห หนังสือหินจารึกใช่ไหม หนามาก Circus of Destiny has awake. เอาละ บำเพ็ญเพียร โอเค เล่นเพื่อเล่นต่อนะคะ Tap anywhere to continue anywhere มีใครดูช่วงบ้าง user เออ นี่แหละ คนนี้แหละ Welcome โอเคนะคะ ไปเซิร์ฟเอเชีย เดี๋ยวขอเราดูก่อนนะ โอเคเรียบร้อยดี เซิร์ฟเอเชียค่ะ นี่เราไปเลเวล 7 แล้ว วินเซนต์นะคะ เราเล่นเป็นนักบุญ นักบุญหรือนักบาปไม่รู้ชุดดำ หรือแม่ชี แม่ชีหรือเปล่า แม่ชีเขาไม่นุ่งสั้นขนาดนั้นหรอกมั้ง ไม่น่าใช่นะคะ ตอนนี้เรากำลัง กอดตุ๊กตา โอเคค่ะ เราจะไปสู้นะคะ นี่เมืองฮิงแคม โกนาวเลย อู้ แบทเทิล ตัวสีดำด้วย ตัวสีดำมันมักจะเก่งนะ แบบนี้ต้องระวังหน่อยแล้ว อย่านะ อย่านะ อย่าเหลี่ยม อ๋อ ใช่ ลืมไป ชื่อเกมนะคะ Blade of God ค่ะ หาโหลดเล่นได้ใน PC แล้วถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะอยู่ในมือถือนะ มือถือก็มี โอเค เราไม่คุยนานนะคะ เสียเวลา โอเค กด F F ของอะ F ไปเลย โอ้ แล้ว ไม่นั่นไง นี่ F F เลย F เลย มีเขาสัตว์ด้วย น่าจะแบบมีตัวช่วยเรา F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  เขาสัตว์ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อย่างนี้ไม่ใช่แล้ว ต้องสู้กันก่อนใช่ไหมเนี่ย นี่เพราะฉันโลภใช่ไหม มันเป็นเพราะว่าฉันโลภ มันก็หมุนกันเลย หมุนบ่อยเกิน อย่าหมุนได้ไหม หึ คือแบบตีไม่โดนอะ คืออะไร คืออะไร skill หนึ่ง เฮ้ย ทำไมอะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ตัวปลอม ตัวปลอมแน่เลย ว้าย ว้าย โอเค ได้แล้วเว้ย ได้ของดี มีของดีใช้แล้ว เพราะว่าเอฟของมั่วซั่วมั้งเนี่ย โอ้โห เดือดร้อนไปถึงสวงสวรรค์เนี่ยเหรอ เอ้ย นั่น อะไรเนี่ย ดาราจักรไหนเนี่ย โอ้โห ชี้เกมให้มันเก่งๆ แล้วมันชนะเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง รู้สึก โอ้ my god เอาละค่ะ ตอนนี้ เราต้องเข้าเกมนี้อีกแล้วนะคะทุกคน ใช่ค่ะ มันเกิดขึ้นอีกแล้ว เราต้องเข้าไปอีกแล้ว เราออกมาไม่ได้ แต่ชอบเนื้อเรื่อง OP มันเปิดนะ เราว่ามันเทพนิยายดี
Zemeshi Kometradi.
ภาษา คอมบิสตราตี
Nusvotram. Jano.
โอเค ESC ไป ใครดูช่วงเอเชียบ้าง เชียร์ใครเชียร์คนไหน มาแบ่งปันกันได้นะคะ แล้วเราก็เชียร์อยู่ <laughs> เชียร์หลายคนอยู่เหมือนกัน คนจีน จีนไม่มีคนไทยด้วย เพราะว่าปีนี้เขาจัดที่ไทย คนไทยก็จะเยอะหน่อย มา กิจกรรมยามว่าง ว่างเหรอ ก็ไม่ได้ว่างนะ ก็ไม่ขนาดนั้น ไม่ได้ว่างเลย เหรอ แต่ไอที่ทำอยู่นี่คือวิถีคนว่าง คนว่างงาน <laughs> แต่ไม่เป็นไร เราจะว่างงานไม่ว่างงานมันก็เรื่องของเราใช่ไหมล่ะ งาน108ช่างมัน อะ ไดอะล็อก อัดหำเลย Executor following the guidance of the Destiny you shall start your journey now. คุยกับเขาหน่อย Reweaving the webs of destiny is the only way on the bridge order back to the nine realm. ตอบเราแค่เนี้ย มีแค่เนี้ย แล้วให้เราแล้วก็เลฟไป ไอเด็กนี่ตัดผมบ้างนะ เดี๋ยวลื่นหัวแตก โอ้โอ้โอ้เราต้องกลับไปเผชิญกับความจริง ต้องไปสู้กับไอ้ตัวนั้นอีกแล้วใช่ไหม ทำไมต้องสู้กับตัวนั้นอีกแล้วอ่ะ ฉันสู้กับตัวอื่นไม่ได้หรอจ๊ะ นี่ไง กอดอันอบอุ่นส่งไปยังต่างโลก ฉันติดอยู่ที่นี่มันนานเกินไปแล้วนะ ฉันต้องการที่จะออกไปจากที่นี่ และเดี๋ยวนี้ ฉันต้องการออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้ ร้านบอสเขาก็จะจัดการยากๆหน่อยนั่นแหละค่ะ นี่คือเหตุผลที่อยากจะออกไป ท้องฟ้ากว้างไกลจะรู้ไหม ให้ฉันวิ่งเข้าไป เล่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  <laughs> กูร้องอะไรของกูเนี่ย ทดสอบลูกคอ ว่าเราจะยังอดทนกับเกมนี้ได้หรือไม่ นะคะ วิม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  เออ มา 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 มาสิ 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 หือหือ เอาดี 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 ดี ดี นี่ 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 วู วูบอ วูบอ เป็นวูบอ แววูบอ แววูบอ สู้นะ สู้ขาดใจเลยนะ สู้ขาดใจเลยนะ อู้ combo hit Oh my god oh thank you พี่เตกี้เออไม่ใช่ Oh thank you my friends my friend my friend อู้ นั่นมัน สัตว์ประหลาดมีหลายหัว หัวอะไรบ้าง นี่กูต้องเข้าไปสู้อีกแล้วใช่ไหม นี่ไหนไหนซ้ายขวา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  ซ้ายขวาซ้ายขวา หนึ่งสองสาม skill เอาให้ไม่พักเลย ไม่ต้องพักเลย เอาให้ตายค่ะ Oh my god นี่ skill นี่นะ ไม่เอาของหลอกนะ ไม่เอาของหลอก ฉันรู้นะ รู้ทันนะ รู้ทันนะว่าอันไหนเป็นของจริงของปลอมของหลอก โอ้ อีกสองอัน อันนั้นหลอกแน่นอนเลย เอาอันนี้ อันนี้ของหลอกไม่เอาหรอก รู้อยู่ อุ้ย คราวนี้เราจะมาดูนะคะว่าเขาจะยังอยู่กับเราหรือเปล่า ไอ ตัวเดี่ยวอีกแล้ว เดี่ยวอีกแล้ว เดี่ยวอีกแล้ว ตัวต่อตัว โอ้ยเอาละค่ะ ตอนนี้มันกลายเป็นจอดำไปแล้ว เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามัน ติดลิขสิทธิ์หรือมันเป็นอะไร หรือว่าโปรแกรมเรามีปัญหาหรือเปล่า หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะคะ โอ้โห ตั้งใจว่าจะทำอะไรแบบสนุกสนุกคลิปดีๆอะไรให้ลง โอ้โห มันมักจะมีอุปสรรคตามมาเสมอ แต่ว่าถ้าไม่มีอุปสรรคมันก็จะไม่มีความพยายาม มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงคะ อ๋อ แต่ตอนนี้ขอยอมแพ้ไปนอนพักล่างดีกว่านะคะ ไม่ไหวจริงๆ